นั่งอยู่เทิงม้านั่นเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว คือบ่ยอมลง หรือว่าลงบ่ได้ ฮะ หนาวหรือเปล่า ลุก อ้วนหูตื่น ลุกเดี๋ยวนี้เลย อาปะ โอ้ เมื่อไหร่คุณจะคลอด
เออ นึ่งข้าวให้มัน
พ่อมึงมาเขาไว้อยู่ติ
อุ่นข้าวเช้า
โอ้ย ลืมมาเขา สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ สาวน้อยตาตี่มาแล้วค่ะ ต้องสูบอีกแม่นบ่เนี่ย มันอ่อนโพดนั่นน่ะ ทั้งหน้าเห็นบ่
แต่ฟ้าก็ตั้งไว้ ฟ้ามัน
มันต้องแข็งกว่านี้ อย่าอมเสื้อ พ่อมึงอมเสื้อแล้วเอาเสื้อออกไหม
ไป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 
เอาเสื้อออกลูก อมเสื้อ น้องมันบ่แม่นแนวเอาไปอมได้เสื้อนั่นน่ะ นั่งอยู่ในม่านเนี่ยจะครึ่งชั่วโมง อ๋อบ่แม่นดอกเพิ่นมีการ์ตูนเพิ่นเลยนั่งได้โดน เอ้า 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 อิหยังนะ มันหยุด พ่อบอกว่ามันหยุด ถาม เด็กน้อยกับการ์ตูนของเธอ มันแต่มีการ์ตูนนี่บ่ต้องมีหมู่ก็ได้ อยู่คนเดียวสบายสบาย โอ้ย แก้มไปถึงยุงกัดมาอีกแล้วน่ะเนาะ สะอึกแล้วพอมั้ง
เออ
ขี้เกียจของเรา อู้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 
เออกินเลยพอแล้วพอแล้วไปไป
แม่ข้าวบ๊ายบาย แม่ข้าวบ๊ายบายเร็ว แม่ข้าว นี่ล่ะ คำแพงของแม่ เอา ก็ต้มปลาไม่เห็นได้หายเห็นดิ
เขาลูก
ของลูกก็มีอยู่แล้วนะ
คุณจะบอกแสง
มักแตงมันบ่มี
ก็เลยกินแล้วก่อนนะ
ข่อยนี่แหละ ข่อยก็ตำกินไง นี่ ตำมักแตงเจ้าดิ โอ้ พ่อดีใจพอดี มัมมามัมมัมมัม <laughs>